สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ แจ้งข่าวแจ้งข่าวนะครับ ผมแจ้งข่าวด่วนนะครับโอ้ลมแห้งเลยพี่น้อง แจ้งข่าวด่วนนะครับ เจ๊นางเลื่อนเวลาแล้วนะครับ เจ๊นางเลื่อนเวลาแล้วนะครับ วันที่ 27 นะครับ เที่ยงตรงนะครับ เจ๊นางปล่อยแนวทางพร้อมกันทั่วโลกนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับผมนะครับนี่เลยนะครับ add ไลน์ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงเจ๊นางท่านบอกมานะครับ ว่าท่านจะเลื่อนวันนะครับ ผมในวันนี้งวดนี้มีเลขวิ่งด้วยหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าได้เข้ามาครั้งแรกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจนำในเด้อพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเข้ากลุ่มตามที่เห็นเลยนะครับผมไปเหมือนกันครับว่าเจ๊นางเพิ่นเว้าอย่างแน่หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหมายหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งความหวังไปดูกันครับครับสวัสดีครับเจ๊นางมาจากไหนน้อครับ
อัน จ้าบอกอัน FC แน่วันที่27น่ะปล่อยพร้อมกันทั่วโลกบ่มีไผสิได้ก่อนได้รุ่น
ครับผมวันที่ 27เนาะ
เพราะว่า FC ทุกคนก็ทำบุญมาผู้ใดโทรเข้ามาว่าสิได้ก่อนน่ะเจ๊นางบ่ปล่อยก่อนดอก
ครับผม
เพราะว่าปล่อยพร้อมกันทั่วโลกเลยวันที่27น่ะตอน นัดตอนเที่ยงเด้อบัดนี้เด้อ
นัดเที่ยงบ่ครับวันที่ 27
นัดเที่ยงเพราะว่าเจ๊นางสิมีภารกิจไปทางอื่นอีกวันจันทร์น่ะเพราะว่าเจ๊นางสิไปเบิ่งโรงทานนำเพิ่นพร้อม
ลงท่านเฮ็ดลงท่านอยู่วัดหม่องที่สิไปปูกระเบื้องนี่บ่ครับเจ้
อยู่อีกวัดหนึ่งอยู่วัดในบ้านเพิ่นขอลงทานเจ๊นางก็เลยสิได้เฮ็ดมื้อวันที่8มีนาบุญน่ะ
โอ้
อันที่บ้านปูกระเบียงหันวันที่19
ความคืบหน้าของการปูกระเบื้องได้ฮอดไสแล้วน้อนะครับพี่น้องเพิ่นก็คือจังโอนไปหลายเติบอยู่
โอ้ยอดหลายมันก็บ่ราคันได้พ่อง่ายดอกคนกับสร้างแล้วมันบ่แม่นของน้อยว่าแสนหนึ่งมันบ่พอเหลือตั้งหลาย
โอ้ว่า
ส่วนที่ม้วนเงินเจ๊นางเอาไปหันเพิ่นเอาไปจ่ายค่าสร้างเด้
อ๋อหุ้นแรกน่ะบ่ครับ
นั่นล่ะเพิ่นเอาไปจ่ายค่าสร้างเพราะว่าค่าสร้างเพิ่นบ่ทันได้จ่าย เพิ่นก็เลยให้ค่าสร้างแต่ว่ากระเบี้ยงน่ะเพิ่นสั่งมาไว้หลายแล้วบัดนี้เพิ่นก็ต้องได้เอาให้ค่าสร้างคือเก่าคันเจ๊นางได้
ครับผม
ให้โชคให้ลาภกับ FC น่ะ
ครับงวดนี้เป็นตาได้แล้วบ่น้อนี่วะ
ก็สิเป็นภาระไปจ่ายค่าสร้างจ้ะ
งวดนี้ให้ได้แล้วแล้วเด้อกระเบื้องครับพี่น้องเพิ่นสิได้ซอยหลายๆ
มันก็จะแล้วคือกันนั่นล่ะของสร้างก็แล้วแล้ววัดในเพิ่นก็ขออีกบัดเนี่ยโอ้ยให้เอาแต่ละวัดไปเกินว่าซั่นดอก
ครับผมจะได้ก็
เพราะว่าเขาเจ้ารู้จักว่าแนวทางเจนางมันเข้าเดี๋ยวนี้เขาเจ้ากดล้อมีแต่บอกให้กดล้อคนกับช้างเด้อเพิ่นค่อยลงเร็ว
ครับ
บอกว่าหันเจนางไปยืดผมได้บางหันน่ะ
อ้าวเจนางครับผมสำหรับแนวทางงวดนี้เจนางสิปล่อยเลขวิ่งพร้อมบ่ครับหรือสิเอาเฉพาะเลข
ปล่อยใส่น้ำกันเลยพร้อมแต่ว่าบ่ฟันเด้อคนกับช้างเอ้ยเขาบ่ให้ฟัน
บ่ให้ฟันแบบคือจัง
เขาบอกแล้ว ฟันบ่ได้ถ้าบ่ได้เฮาเว้าแต่กันฟันบ่ได้คันฟันเฮาสิบ่ได้เลขนำเขาดูที่เขาเริ่มเบิ่ง
7117ว่านั่นบ่
YouTube แล้วบัดนี้น่ะ
โอ้ครับผม
คันเฮาจะได้นำเขาตลอดเฮาบ่ต้องฟันมันบอกน่ะ
ครับบอกให้พี่น้องเฮากดรอวันที่27ประมาณเที่ยง
วันที่ 27ตอนเที่ยงน่ะปล่อยพร้อมกันทั่วโลก
ครับผมแนวทางของเจ
จะบ่มีไผว่าสิได้ก่อนได้รุ่น
ครับ
ได้พร้อมกันเบิดคนกับสร้างก็ได้พร้อมกัน
ครับผมขอบคุณเจหลายๆเด้อครับผมที่ได้มาแบ่งปัน
จ้าจ้า
ครับผม
หันหลาคนกับสร้างพาดหัวก่อเลยเขาเจ้าเที่ยวโทรมาถามมื้อนี้หลายคนแล้ว
ครับผมเจนางเดี๋ยวผมสิขึ้นหัวข้อให้ขออนุญาตบันทึกเทปได้บ่ครับนี่
เอาบอกเพิ่น
ครับ
ให้เพิ่นรอวันที่27ตอนเที่ยง
ครับตอนเที่ยงได้แท้แน่นอนเลขวิ่งให้พร้อม
ได้แท้แน่นอนสิปล่อยพร้อมกันทั่วโลกเลยเด้อ บ่แม่นปล่อยผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยคนกับสร้างปล่อยพร้อมกันไปเลยผู้ใดสิซื้อได้ก็ได้
ครับผม
ซื้อบ่ได้แล้วก็แล้วแต่คันเลขเกนั่งน่ะจ่ายเครื่องเก่าเด้อมันออกเด้อ
ครับ ครับคันงวดหน้าสามารถปล่อยได้เร็วกว่านี้บ่ครับเพราะว่าบางเที่ยก็อาจจะหาหยัง
บ่จ้ะบ่ได้เขาให้ระยะนี้เบิดเขาบ่ปล่อยเร็วบ่ได้เพราะว่ามันเลขคำนวณ
อ๋อครับผมครับ
เขาหัดได้ให้ระยะนี้เลยบ่มีว่าเลขออกแล้วซ่องเท่านั้นเท่านี้มาบ่แม่นอันนี้น่ะ ตามที่เจนางเคยเล่นมากับจังซี่ตลอดจ้ะ
ครับผมบ่แม่นหวยซองพันล้านบ่แม่นหวยซองลับแม่นบ่ครับนี่
บ่แม่นดอกจ้ะหวยมีที่มาของเจนางน่ะมันมีที่มา
ครับ
ฟังแต่คำว่ามีที่มาเท่านั้นล่ะ
ครับ เป็นหวยมีที่มา
บอกเพิ่นว่าเป็นหวยมีที่มาบ่แม่นหวยซองหวยหยังบอกเพิ่นจังซั่น
โอ
คันเพิ่นอยาก้ได้แนวทางนะมันก็คือรอแม่นบ่คนกับสร้าง
ครับผมเห็นเพิ่นไปเว้าว่าหวย
คันเพิ่นบ่รอก็สิให้เจนางเป่ามาแต่ไสเจนางก็คำนวณบ่เป็นเจนางบ่แม่นร่างทรงบอกเพิ่นแหน่ผู้ลางคนก็โทรมาถามว่าเป็นร่างทรงอยู่ตำหนักใดมาดูดวงให้แหน่ว่าซั่น
โอ้ครับผมก็สรุปง่ายๆคือว่าเจ๊นางนี่บ่แม่นนักคำนวณบ่แม่น
บ่จ้ะบ่แม่นนักคำนวณจะเป็นหวยมีที่มา
หยังแต่ เป็นหวยมีที่มาสามารถไปเอามาจากทางในได้เท่านั้น
จ้าสามารถมาจากข้างในได้เท่านั้นเพราะว่าเจนางบ่แม่นนักคำนวณบอก FC ไปจังซั่น
ครับผมนะครับได้แจ้งข่าวพี่น้อง FC เนาะ
อันละก็บอกเพิ่นซุ่มโทรเขามาจะคิดว่าสิได้ก่อนบ่ได้เจนางปล่อยพร้อมกันทั่วโลก
ครับผมนะครับจะได้กลับไปอยู่ในกลุ่มก็ได้เนาะกลุ่มเดี๋ยวผมเฮ็ดเปิดกลุ่มไว้ตัวเลขสิเขา
บอกให้เขากลุ่มน้ำข้นกับสร้างแต่ของเจนางเขาบ่ได้ที่เจนางตั้งไล่ส่วนตัวแล้ว
ครับผมนะครับท่านผู้ชมเด้อสำหรับ
เพราะว่ามันโทรมาเว้านั่นน่ะนี่ให้เจนางนะ
ครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับ
ไล่เขามาจ้ะเอาจังซั่นละคนกับสร้างบอกเพิ่นเด้อเพราะว่าเจนางสิไปตลาดซื้อของมาใส่ร้านขายของก่อน
ครับเดี๋ยว ครับเดี๋ยวครับเจ๊นางขอบอกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวบอกพี่บอกน้องกันสำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับก็ add ไลน์นะครับเนาะ add ไลน์เข้าไปอยู่หน้าจอนะครับเบอร์ add ไลน์หน้าจอ add ไลน์เข้าไปแล้วพิมพ์คำว่าขอเข้ากลุ่มนะครับเดี๋ยวแนวทางของเจ๊นางได้ปุ๊บก็จะลงกันเลยครับผม
บ่แล้วให้เขาน้ำข้นกับสร้างเจนางบ่ให้เขาเจนางมีไล่ส่วนตัวเจนางบ่ให้เขาไปเขาคนกับสร้างโลด
โอ้ครับ ครับผมครับโอเคครับเจ๊
จ้ะมันบ่ไล่มาขอเลขที่มันมาไหว้เฮาผู้ใด
<laughs> เอาโอเคครับเจ๊ครับขอบคุณเจ๊หลายๆครับ
เอาจังซั่นล่ะให้เขาคนกับสร้างเลยผู้ใดสิเข้ากลุ่มน่ะ
ครับผมขอบคุณเจ๊หลายๆเด้อที่ได้มาแจ้งข่าวให้พี่น้องเฮาได้รอ
จ้าจ้าคนกับสร้างเอากดรอรถตอนเที่ยงวันที่27ปล่อยพร้อมกันทั่วโลกเด้อ
ครับครับ ครับเจ๊นางรักษาสุขภาพเด้อ
จ้าจ้าจ้าเอาจ้าคนกับสร้างโชคดีโชคดีจ้าจ้าจ้า
ครับผมสวัสดีครับ กองฟ้าฮอดมุกแล้วโอ้ฮอดอันอำนาจแล้ว
สิพาบักกองฟ้ามาให้กับฟิวขี่มือใด
เดี๋ยวสิได้ไปหากันอยู่นี่สิขึ้นอุบลสิไปแห่งานอยู่อุบลอยู่อำเภอกุดข้าวปุ้นครับ
เออนั่นล่ะก็ถ้าจะลบลงมาทั้งทีเด้อ
จ้าครับผมโอเคครับเจ๊นาง
จ้าจ้าจะเอาแจ้งเลยแจ้งเลยจ้าจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
จ้า
ตามความเชื่อโบราณนะคะพระท่านเล่าบอกว่าเครือไม้ชนิดนี้เนี่ยจะอยู่ตรงบริเวณหน้าทางเข้าเมืองลับแลป้องกันแล้วก็ทำให้ผู้ที่มีเจตนาไม่ดีเนี่ยหลงทางซึ่งเครือเขาหลงอันนี้เขาบอกว่าจัดอยู่ในประเภทว่านเสน่ห์เมตตามหานิยมบ้านเรือนที่อยู่อาศัยหรือว่าร้านค้าไหนถ้าเอาเครือเถาหลงเนี่ยมาปลูกไว้ก็จะเป็นสิริมงคล
น้องว่าหมู่ข่อยเฮ็ดอิหยังกันเนาะ หมู่ข่อยกันหนีหาอิหยังกัน
นิยมกันมาแต่โบราณแล้ว คนที่มีเครือเขาหลงอยู่ในครอบครองก็บอกว่าจะทำให้มีเสน่ห์ได้รับเมตตา
หาหยังปะสอง
ก็จะใช้รากต้นแล้วก็ใบของเครือเขาหลงเนี่ยมาประกอบพิธีสร้างพระผงพระเครื่องหรือเครื่องรางในด้านเสน่ห์เมตตา
ของดีตัวนี้
ในจำนวนผงต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยก็ต้องมีผงของว่านนี้ด้วยเสมอขาดไม่ได้เลยสำหรับสายเมตตามหานิยม
กำลังหาเห็นบ่เห็นต้องมีหา
นอกจากนี้
เบิ่งท่ามีพี่น้อง
ถ้าใครมีรากของเครือเขาหลงพกพาติดตัวไปด้วย ไปที่ไหนเนี่ยคนที่ได้กลิ่นว่านต้องงงงวยแล้วก็หลงไหลถ้าเกิดเอารากของว่านมาฝนกับน้ำมันจันทร์น้ำมันแก้วหรือผสมกับขี้ผึ้งทาปากด้วยเขาบอกว่าเป็นสุดยอดของเสน่ห์เมตตาอย่างยิ่ง